นี่คือ Huawei MateBook D15 2021 ครับแล็ปท็อปรุ่นล่าสุดจากแบรนด์ Huawei ที่มาพร้อมกับ CPU Intel Core i5 Gen 11 มาพร้อมกับหน้าจอ 15.6 นิ้ว IPS LCD รุ่นนี้จะเป็นไง น่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันครับ จริงๆ ถ้าเราจะพูดถึงแล็ปท็อปของ Huawei เนี่ย ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่า ก่อนหน้านี้ Huawei ก็ได้ทำแล็ปท็อปออกมาหลายรุ่นมากนะครับว่าจะเป็นตัว Huawei MateBook D14 หรือว่า Huawei MateBook D15 ในรุ่นนี้ในปีที่แล้วถ้าเราย้อนกลับไปเราจะเห็นได้ว่า Huawei MateBook D15 เนี่ยจะมาพร้อมกับ CPU ที่เป็น AMD ซึ่งสำหรับในปีนี้ครับสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้หรือว่าเจ้า Huawei MateBook D15 2021 เนี่ยนะครับแน่นอนครับก็จะมีการอัปเกรดเรื่องของสเปคที่จะเต็มขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของแรมที่เยอะขึ้นจากในรุ่นปีผ่านๆมานะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ CPU จากเดิมที่เคยใช้ CPU จากฝั่ง AMD ปรับมาใช้ CPU ของฝั่ง Intel อย่าง Intel Core i5 Gen 11 ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกันครับว่าเจ้า Huawei Laptop MateBook D15 2021 เนี่ยมีอะไรที่อัปเกรดขึ้นจากรุ่นก่อน แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชื่อว่าในช่วง work from home แบบนี้น่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนมองหาแล็ปท็อปเอาไว้ใช้ทำงานกันอย่างแน่นอน เรื่องแรกเลยครับที่ผมจะพาทุกคนมาพูดถึงการสำหรับเจ้า Huawei MateBook D15 2021 รุ่นนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของดีไซน์ที่ต้องบอกเลยว่าในรุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยงาม ดูแพงแล้วก็ดูมินิมอลมากๆ เรียบหรูดูดี วัสดุที่ให้มาถือว่ามีวัสดุที่ดีมากๆ ส่วนตัวผมรู้สึกชอบ รุ่นนี้ครับวัสดุโดยรวมฝาหลังแล้วก็ตัว body ต่างๆนะครับจะมาพร้อมกับวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งหมดเลย มาพร้อมกับพื้นผิวแบบด้านให้ความสัมผัสที่ดี แต่ว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยอาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายนิดนึง งานประกอบทุกอย่างนะครับวัสดุที่ให้มาโดยรวมถือว่าให้มาดีจะว่าผมอวยก็ได้ในคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักที่ให้มาเหมาะกับการพกพาไปไหนมาไหน เรื่องความบางตัวเครื่องที่ให้มาก็ถือว่ามีความบางตัวเครื่องที่ให้มาดีพอสมควร ส่วนเฉดสีที่ให้มานะครับก็จะมาพร้อมกับสีแบบ space gray สีออกเทาๆ แต่ว่าในกล้องผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ออกสีเทาสักเท่าไหร่อาจจะออกสีแบบน้ำเงินน้ำเงินนิดน้อยก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าสีจริงๆที่เขาให้มาก็จะเป็นสีออกเทาๆดีไซน์ที่ให้มาให้ความรู้สึกที่เรียบหรูเรียบง่าย ไม่ซับซ้อนเหมาะกับการที่เราจะออกไปคุยกับลูกค้า แล้วก็เหมาะกับการที่เราจะเอาออกไปใช้งานตามร้านกาแฟต่างๆ รับประกันเลยว่าดีไซน์ที่ให้ของเจ้ารุ่นนี้เพื่อนๆไม่อายใครแน่นอน เรื่องของหน้าจอที่ให้มาครับ อย่างที่ผมบอกครับ ผมบอกไปในช่วงต้นๆคลิปในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 15.6 นิ้ว ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่พอสมควร เทียบเท่ากับพวก gaming โน้ตบุ๊กในรุ่นปกติได้เลย หน้าจอที่ให้มาก็จะมาพร้อมกับแผงหน้าจอที่เป็นแบบ IPS LCD ความละเอียดที่ให้มาก็จะมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับ เรื่องของหน้าจอที่ให้ก็ถือว่ามีเฉดสีที่ค่อนข้างตรงพอสมควร แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควร ส่วนเรื่องของขอบจอครับ อยากให้ทุกคนได้ชมกันนิดนึง ต้องบอกเลยว่าในรุ่นนี้มาพร้อมกับขอบจอที่บางมาก ๆ เพราะว่าเรื่องของ body to ratio ที่เขาให้มาเนี่ยให้มาสูงถึง 87%ซึ่งถือว่าสูงมาก ๆ เลยทีเดียว บริเวณด้านล่างของคีย์บอร์ดแน่นอนครับ นอกจากที่จะมาพร้อมกับตัวเครื่องที่บาง ดีไซน์ตัวเครื่องที่เรียบหรูดูดี ถ้าพูดถึงเรื่องของดีไซน์ด้านล่างบริเวณหน้าจอเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ผมจะต้องชมนะครับก็คือเรื่องของคีย์บอร์ดที่มาพร้อมกับปุ่มกดที่ให้มาใหญ่พอสมควร แล้วก็เรื่องของความห่างของคีย์บอร์ดเนี่ยในรุ่นนี้ก็ถือว่ามีการดีไซน์การออกแบบมาให้ดีมากๆเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันให้ความรู้สึกไม่ดูแบบว่าอึดอัดจนเกินไป ตัวคีย์บอร์ดที่เขามีมาให้ก็จะมาพร้อมกับเฉดสีที่เป็นสีดำพร้อมกับคีย์บอร์ดแบบภาษาไทย แต่ว่าน่าเสียดายนิดนึงในรุ่นนี้จะไม่มีในส่วนของ numpad มาให้เวลาที่เราใช้งานพวกปุ่มตัวเลขต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้สะดวกสบายมากเท่าไหร่ นอกจากนี้นอกจากจะมีในส่วนของคีย์บอร์ดมาให้ขนาดใหญ่ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ แล้วก็เวลาที่ผมใช้งานผมรู้สึกถูกใจมากๆ ก็คือในส่วนของ touchpad เนี่ยมีขนาด touchpad มาให้ใหญ่พอสมควร เวลาที่เราใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้สะดวกสบาย แล้วก็สามารถที่จะลูดไปไหนมาไหนได้แบบกว้างมากกว่าโน้ตบุ๊กรุ่นทั่วๆไป และนอกจากนั้นครับเท่าที่ผมได้ลองใช้งาน ผมมีข้อตินิดนึงก็คือเรื่องของคีย์บอร์ดอาจจะไม่มีในส่วนของไฟ backlight มาให้เวลาที่เราใช้งาน ถ้าเราปิดไฟอาจจะลำบากนิดหนึ่งเรื่องของปุ่ม power ครับ อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าบริเวณปุ่ม power เนี่ยเขาจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วย ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ถ้าพูดถึงเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของกล้องเว็บแคมก็จะมีการซ่อนเอาไว้อยู่บริเวณของปุ่มคีย์บอร์ดกล้องเว็บแคมที่เขาให้มาเท่าที่ผมได้ลองใช้ก็ถือว่ามีคุณภาพกล้องที่โอเคเลยทีเดียว สามารถเอาไปใช้งานประชุมได้แบบสบายๆแต่ว่ามุมมองภาพก็อาจจะแบบลำบากลำบากนิดนึงนะครับเวลาที่เราใช้งานจริงๆ เราอาจจะต้องยกโน้ตบุ๊กไม่งั้นมุมมองของกล้องมันก็จะเสยคางของเราขึ้นมา เรื่องของพอร์ตการใช้งานต่างๆนะฮะรุ่นนี้ก็ถือว่ามีพอร์ตการใช้งานมาให้เกือบครบ จะพูดว่าครบก็ไม่ได้ เพราะว่าบริเวณเครื่องทั้งทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาเนี่ยก็จะมีพอร์ตการใช้งานที่ประกอบไปด้วยพอร์ต USB 3.2 Gen 1 มาให้ทั้งหมด 1 พอร์ต USB 2.0 มาให้ทั้งหมด 2 พอร์ต มีพอร์ต USB Type C มาให้ทั้งหมด 1 พอร์ตนะครับที่เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่แบบ PD ที่มีหัวอะแดปเตอร์มาให้แบบ 65 วัตต์ มีพอร์ต HDMI มาให้ทั้งหมด 1 พอร์ต แล้วก็มีแจ็ค 3.5 ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับหูฟังหรือว่าไมโครโฟนมาให้ทั้งหมด 1 รูนะครับ ส่วนในรุ่นนี้นะครับจะมีข้อสังเกตนิดนึงก็คือเรื่องของพอร์ตแลนที่ในรุ่นนี้จะไม่ได้มีมาให้เวลาที่เราใช้งาน ถ้าต้องการใช้งานพอร์ตแลนจริง ๆ ก็อาจจะต้องไปหาพวกหัวแปลงมาใช้เพื่อที่จะแปลงใช้งาน ส่วนบริเวณด้านล่างตรงฐานนะครับ ถ้าเราพลิกมาแบบนี้ครับ เราก็จะเห็นในส่วนของช่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็จะมียางที่เอาไว้ยึดต่อกับโต๊ะนะครับ แล้วก็เรื่องของลำโพงนะครับ ในรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับลำโพงแบบคู่ ก็คือจะมีตำแหน่งของลำโพงอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะครับ เวลาที่เราใช้งานเสียงลำโพงที่ได้รับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรเอาไปดูคอนเทนต์ต่างๆเสียงลำโพงที่ได้รับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เน้นเรื่องของมิติเสียงก็อาจจะไม่ได้แบบว่ามิติเสียงโดดเด่น หรือว่าเป็นจุดเด่นสักเท่าไหร่ เน้นความดังไว้ก่อน ตรงด้านล่างคีย์บอร์ดตรงนี้ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ที่มีแปะมาให้นะครับมันจะเป็นสติกเกอร์ของ Intel Core i5 หรือว่าสติกเกอร์ของการ์ดจออย่าง Intel Iris Xe นะครับ แล้วก็ถัดๆกันตรงสติกเกอร์ก็จะมีตำแหน่งของการใช้งาน Huawei Share เราสามารถเอา smartphone ของ Huawei อย่าง Huawei P40 Huawei P40 Pro Plus เปิด NFC แล้วก็มาใช้งานในส่วนของ Huawei Share ได้เลย โดยรวมถ้าพูดถึงเรื่องของดีไซน์รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับดีไซน์สวยงาม วัสดุดี แล้วก็เรื่องของน้ำหนักความบางของตัวเครื่องก็ถือว่าลงตัวมากๆนะครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของขนาดพูดถึงเรื่องของดีไซน์ ผมให้เต็ม 10 ไม่หักเลยสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ของทาง Huawei เรื่องการใช้งานนะครับในรุ่นนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้าง เท่าที่ผมได้ลองใช้นะครับแน่นอนครับเรื่องของ CPU ที่เขาให้มาจะมาพร้อมกับ CPU ที่เป็น Intel Core i5 Gen 11 นะครับแล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอแบบ On Board อย่าง Intel Iris Xe ซึ่งเท่าที่ผมได้ลองใช้งานนะครับโดยรวมการเปิดโปรแกรมต่างๆ ผมลองเอาไปให้แฟนผมใช้เนี่ยนะครับแฟนผมขายของอยู่ใน Shopee แล้วก็ Lazada เอาไปตอบลูกค้า แล้วก็เปิด Google Chrome หลายๆหน้าก็ไม่มีอาการหน่วง แล้วก็ไม่มีอาการค้างอะไร ก็แฟนก็เอาไปใช้โปรแกรมพวก Photoshop เอาไปแต่งรูปแต่งนู่นนี่นั่น ก็ถือว่ามีความไวแล้วก็ความลื่นไหลอยู่พอสมควร แต่ถ้าถามว่าผมใช้และผมรู้สึกประทับใจอะไร ผมต้องบอกเลยว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ใช้มือถือของฝั่งหัวเว่ยอยู่แล้วนะครับ ผมชอบในส่วนของ Huawei Share ที่เขามีมาให้ผมมองว่ามันสะดวกสบาย เวลาที่เราเชื่อมต่อใช้งาน เพียงแค่เราเปิด NFC แล้วเอามาวางไว้ที่บริเวณตำแหน่งที่เขามีมาให้เนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้งานพวก Multi Screen Backup วิดีโอ backup รูปภาพ หรือว่าใช้ในส่วนของ Mirror แชร์หน้าจอใช้กล้องจากตัว smartphone ของหัวเว่ยได้เลย ซึ่งถือว่ามันสะดวกสบาย มากๆ และเชื่อว่าใครที่ใช้มือถือของหัวเว่ยอยู่ และได้ใช้เจ้าหัวเว่ยแชร์จะต้องชอบเหมือนผมแน่นอน เรื่องของผลคะแนนรุ่นนี้เท่าที่ผมได้ลองนะครับ แน่นอนครับ ผมลองใช้งานในส่วนของตัวโปรแกรม CPU-Z แล้วก็ลองเปิดในส่วนของสเปคดู รุ่นนี้นะครับเรื่องของ CPU ที่เขาให้มาจะเป็นแบบ 4 core 8 thread นะครับก็ถือว่ามาพร้อมกับสเปคที่ดีพอสมควรนะครับแรมที่เขามีมาให้ก็6 GB นะครับจำที่เขามีมาให้ก็เป็นแบบ SSD ความจุอยู่ที่ 512 GB ก็ถือว่ามีแรมและรอมมาให้เยอะพอสมควร แล้วก็เรื่องของแบตเท่าที่ผมได้ลองใช้งานเจ้ารุ่นนี้ถามว่าแบตเป็นยังไงบ้าง ผมขอติเรื่องเดียวก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับถ้าเน้นใช้งานจริงๆเนี่ยแบตอาจจะไม่ได้อึดสักเท่าไหร่ ผมลองใช้แบบไม่ชาร์จแบตจะอยู่ราวๆประมาณแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเวลาเพื่อนๆพกไปไหนมาไหนก็อาจจะต้องเตรียมอะแดปเตอร์ที่เขามีมาให้พกไปด้วยนะครับแต่ก็มันเป็นอะไรที่เราจะต้องพกไปอยู่แล้ว เพราะว่าที่เขามีมาให้ก็เป็นแบบ Type C นะครับนอกจากที่เราจะมาชาร์จตัวแท็บเล็ตเนี่ยเราก็สามารถเอาไปชาร์จพวกมือถือหรือว่า power bank ของเราก็ได้ ซึ่งมันน่าจะไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไร แต่ถ้าใครที่เน้นแบบว่าใช้งานแบตอึดๆจริงๆ ในรุ่นนี้ก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของผลคะแนนอ่านเขียนเท่าที่ผมได้ลองก็มีผลคะแนนอ่านเขียนมาให้เยอะมากๆเวลาที่เราดาวน์โหลดนู่นเราโหลดนี่เราเปิดนู่นเปิดนี่ ผมกล้าการันตีเลยว่าลื่นไหลอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับเจ้า Huawei MateBook D15 2021 รุ่นนี้นะครับ เท่าที่ผมได้ลองก็ถือว่าเป็นแล็ปท็อปที่น่าสนใจหนึ่งรุ่น และถ้าถามว่าสามารถเล่นเกมได้ไหม ถ้าเล่นเกมแบบจริงๆจังๆผมไม่แนะนำนะฮะ แต่ว่าถ้าโหลดเอามาเล่นกับเพื่อนอย่างคนที่เล่นแบบว่า .a2 อะไรเงี้ยสามารถเอามาเล่นได้ เล่นได้แบบสบายๆนะครับ 60 เฟรม เปิดภาพกราฟิกให้เหมาะเอามาเล่นได้ แต่ว่าถ้าใครที่เล่นพวก Apex Call of Duty อะไรเงี้ย อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ไม่ได้แบบว่าทำมาเพื่อที่จะตอบโจทย์กับการเล่นเกมแบบจริงๆจังๆแบบนั้น เท่าที่ลองก็ถือว่าเป็นแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจมากครับ เชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องชอบแน่นอน อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ CPU Intel Core i5 Gen 11 นะครับ ซึ่งถือว่าใหม่มากๆ แล้วก็เรื่องที่ 2 คือเรื่องของดีไซน์ เรื่องของความบาง ทุกอย่างถือว่าโอเคมากๆ หน้าจอที่ให้มาถือว่าใหญ่ ไม่จำเป็นจะต้องไปต่อจอแยกนะครับ ไปต่อ HDMI เพิ่มเติม เราใช้งานแบบว่าอยู่บนโต๊ะอะไรเงี้ย ก็ถือว่ามีหน้าจอที่ใหญ่อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้แบบสะดวกสบาย ติดอย่างเดียวคือเรื่องแบตอาจจะไม่ได้แบบว่าอึดมากมายขนาดนั้น แล้วก็ที่สำคัญใครที่ใช้มือถือของ Huawei อยู่นะครับ รับประกันเลยว่า Huawei Share ที่มีมาให้ในรุ่นนี้จะต้องตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยกันครับสำหรับเจ้า Huawei MateBook D15 2021 ที่มาพร้อมกับ CPU Intel Core i5 Gen 11 นะครับ รับกันเลยว่าถ้าเพื่อนไปหาซื้อหรือว่าเพื่อนไปลองจับจะต้องถูกใจเหมือนผมแน่นอน 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นก็ลองไปสัมผัสได้ที่ช็อปของ Huawei ได้เลย เชื่อว่าช็อปของ Huawei ทั่วประเทศก็จะมีโชว์แล้วก็ให้เพื่อนๆได้สัมผัสกันอย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วย สวัสดีครับ